คุณดักเลงตีกัน ไหนวะ โอ้มีรถวินไหมวะ
มีดิรถวินไม่ได้อยู่ วงแบบมันลดลงเรื่อยๆแล้วอ่ะ
นัวจริงนัวจริงนัวจริง
ว้าว
เฮ้ยกูขอลงดูนะ
ยายยายหน่องยายหน่องลั่นแล้วยายหน่อง
มันได้ขึ้นขึ้นขึ้นขวานี่เลย
ใส่เลยก็ได้นะ
ตรงเนี้ย
ใส่เขาเลยก็ได้นะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยกูขอเปิดเพลงเสี้ยววินาทีนะเสี้ยววินาทีนะ
เดี๋ยวผมเปิดเพลงก่อนเดี๋ยวผมเปิดเพลงแป๊บนึง
ไปเอาแล้วว่า
โอ้ถ้าลงเยอะอย่างนี้โดนเนาะ เอ็ม เค
เหมือน MKK เล่นลงเยอะเหมือนเดิม
โดนเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าที่เป็นนี่เยอะจัดเลยพี่
เฮ้ยที่ไม่ได้เอาศพออกแล้ว
โอ้เรียบร้อย โอ้โดนเยอะนะนี่พี่โดนเยอะนี่
เฮ้ย เอ็ม เค โดน
นี่นี่
ผมโดนเลือดหลงลูกหลง
อุ้ยอุ้ย position ดีจัดข้างหลัง position ดีจัด
ไม่ที่เป็นเอ็กซ์มันคืนคืนนะพี่
ที่ไม่ได้คืนที่ไม่ได้คืน
โอ้พี่ตีกูโดนกระชากรอยยิ้มเลยว่ะเฮียอยู่มาตั้งปีกว่า
ตึกมึงตึกข้างหน้าหน้ามึงตึกข้างหน้า
อืมไอ้ไหนไหนไหน
นายข้างหลังนี่นายข้างหลังนี่นายข้างหลังนี่นาย
เฮ้ย
หายเอาให้หายเอาให้
เฮ้ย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  เอ็ม เค ลง เอ็ม เค ลงเยอะ เอ็ม เค ลงเยอะจัด
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฮ้ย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 ตรงกลาง เอ็ม เค เริ่มขึ้นนะ
ไทย ไทยน้องกูสาบาน
เฮียตีขวามือเฮียตีขวามือ
กูสาบานเลยกูสาบานเลย
เฮียตีต่อยต่อยอยู่
มันเล่นเซียนนะพี่ว่า
เฮ้ยเฮ้ย เอ็ม เค แดกนะเนี่ย
ถือปืนเลยอ่ะ
เอ็ม เค แดกนะอย่างเงี้ยกูบอกก่อนนะ
ลงหมดแล้วไอ้
เฮ้ยแต่ทีมนี้ก็เพิ่งลงมาเพิ่มนะ
เอ็ม เคมาลงหมดแล้วนะ
ไม่ได้ร้องเพลง
เออ เอ็ม เค ลงหมดแล้วเนี่ยครับ
แต่ทีมนี้ก็ลงมาเติม
พี่ตีทางขวาพี่ตีทางขวาทางขวา
ศอกเข้าไปหนึ่งทีเมื่อกี้
สีว่าอุ้ยอุ้ยไอ้นี่ลื้อจัด
ไฟย่อยด้วยนะ
อุ้ย
แล้วแม่งมาดูกันอย่างนี้ไอ้เหี้ยคนเล่นแหลกชิบหาย
แล้วมันไฟกลางเมืองด้วยนะพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แต่มันต้องไฟอย่างนี้จริงนะเว้ยแม่งเรานัดมันเบื่อเกินไง
ใช่ไวก็
เกินไหนเล่นนั่น
หลอเพื่อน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 
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเป็นไรอะคิม
คิมแอบเจ
คิมแอบเจเคเนี่ย
เคเค ผมไม่ใช่
อุ้ยสามหนึ่งสามหนึ่งดูดิทางซ้าย
สีอ่ะ
กูตาย เฮ้ยตรงนี้ยังไม่
แดงเยอะว่ะแดงเยอะ
เยอะว่ะ
ดำก็เยอะดำเยอะว่ะ
สูสีจัดว่ะสูสีจัดว่ะ เยี่ยสูสีมาก
อุ้ยพี่ตีตายพี่ตีตาย
เริ่มแตก
ต่อต่ออุ้ย เอ็ม เค มาว่ะ เอ็ม เค มาว่ะจังหวะนี้ เอ็ม เค คืนว่ะ
อุ้ย เอ็ม เค คืนจริงว่ะตรงกลางอ่ะดูดิ คืนจริงนะเนี่ย
ไอพี่แต่ปืนเขาแดกนะทีพีเอ็กปืนแดกอะพี่
เออเอาดิเอาเอายังไงอะยังไงอะดูดิ
ยังไงอะสูสีจัดเลยว่ะ
เฮ้ยไปข้างหลังไปข้างหลังนี่ เอ็ม เค แดกนะ
ชีวิตที่เจ็ดพี่ตีชีวิตที่เจ็ดทางซ้ายพี่ว่าพี่ตีชีวิต
ตรงนี้ตรงนี้อะไรใกล้เราใกล้เรา
ข้างหลัง
น้องผู้หญิง
ตายแล้ว ไอ้ตายเหรอไอ้กากจังวะ
พี่ทำไม ทีพีเอ็กกลับมากลืนทีพีเอ็กกลับมากลืนปะ
เฮ้ยกลับมาอีกครั้งพี่เบ๊ก
ยืมรถหน่อยยืมรถหน่อย
อุ้ยโดนอีโมที่เป็นเอ็กโดนอีโม
เฮียโดนกลืน แล้ววะ
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอันนี้โดนจริงอันนี้โดนจริงตรงกลางเหลือน้อยมากตรงกลางเหลือน้อยมากแย่งศพเกาะสวย
เว้ยเว้ย
โอ้ยมามาพี่ตีชีวิตที่แปดพี่บ๊อบข้างหลัง
ไหนไหนมาแล้วนะมาแล้วนะ
ดึงส่งมันมาจัดเลย
มองไม่เห็นตีว่ะ
เอาสูสีนะกลับมาอีกแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย
ไอ้ตีเพื่อน
ดันขึ้นมานี่ประเด็นดันขึ้นมาดันขึ้นมา
โอ้ยโอ้ย
ไอ้จะตายเหี้ยกาไอ้เหี้ย
ไอ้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 เรื่องมันอ่ะอุ้ยเหี้ยที่เอ็กลงมาแล้วตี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 โอ้ยโอ้ย
มึงช่วยมาเลยมึงช่วยมาเลยมาดูมาหน่อยเพื่อนรีบมาหน่อยมารีบมาหน่อย
ดัง
ดูมาหน่อยดูมาหน่อยเพื่อนโดนหนึ่งมาหน้าเพื่อนนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยมึงไปเลยมึงช่วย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 เลยไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยนี่ความกูเพื่อนนะเว้ยควายเล่นอย่างควายไอ้ทุเรศ
โอ้ย
น้องเปาบาน้องเปาเฉิดฉาย
เฮ้ยน้องทำอะไรตรงนี้น้อง
น้องใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ไอเทลมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยไอเทลไอเทล
ไอ้เหี้ยที่เป็นเอ็กโดนไอ้สัส
อุ้ย MKK แดงว่ะ
โดนว่ะยังยังยังที่เองอยู่กับเรา
ไม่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 
ในวอลสิบเจ็ดอยู่นะในวอลสิบเจ็ดอยู่นะในวอลสิบเจ็ดนะ
น้องเยอะวงน้องเยอะว่าไง
คุยแล้วไอ้สัตว์มาใจคุยแล้วไอ้เหี้ยขยะ
เอ็ม เค เค ตึงนะเนี่ย
แทงกันพี่บ๊อบ
อะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ควายเชี่ยกระจอกไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยโง่เชี่ยเป็นแอกไอ้ควายไอ้เหี้ยมีแต่ตามเดี๋ยวนี้ไม่มีไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควาย
ทำไมกูรู้สึกกูเห็นภาพตัวยืนบ่อยจังวะ
ผมก็เห็นเหมือนกัน
ผมเห็นภาพตัวยืนที่ขวา
เฮ้ยแก๊งใหญ่กูหัวกะลานะเฮ้ยแก๊ง
ถ้าไม่มีแก๊งใหญ่คุณก็เอาหัวมึงอ่ะมึงก็แค่
เฮ้ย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 มึงว่าใครอ่ะเฮ้ย
ใจเย็นเลยใจเย็นเลยใจเย็นใจเย็นอารมณ์อารมณ์เกม
อารมณ์เกม
เฮ้ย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 
อารมณ์เกม
อ้าวโดนนะอย่างเงี้ย
โดนนะเว้ยเฮ้ยใครคุมกะลาหัวอะไร
อ่ายายา
พิงอะไรเฮ้ยพาดพิงอะไรอีโมแม่งเหรอตัวข้างหน้าเนี่ย
โดนเอาศพเข้าไปแอบแบบแอบชิดเลยว่ะ
เยี่ยมันโหดแบบมันโหดว่ะ
เฮ้ยพีเคแม่งได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาพิงอะไรเฮ้ยช้อนช้อน
ช้อนช้อนลงหน่อยนะ
พี่บ๊อบแต่แต่แต่เราเคยกลับมาได้นะพี่บ๊อบเราเคยกลับมาได้นะอย่างเงี้ย
ได้นะอย่างงี้เราเคยกลับ
จำได้นะ
พี่บ๊อบแล้วพี่บ๊อบถือกล้องอยู่ด้วยนะพี่บ๊อบ
เออ
ช่วยอ่ะ
ไม่อีกที่ประเด็นเขาดูแผนเฉยเกมแรก
พาดพิงพาดพิง
เขาดูเฉยว่า
เขาอยากเชิงเขาอยากเชิงไว้อยู่
เออ
ยังเชิงก็เหมือนยังเจอะ
มาเชพี่ตีมาเช
เอ้ยตีใหญ่มาเช
โอ้ย
โอ้ยซับ
โอ้ย
เข้าร้อยเข้าร้อย
โอ้ย บ้านรถไปที
เว้ย เว้ย
เข้าร้อยนี่เข้าร้อยนะนี่
ถ้าซ้ำเฮียเลยซ้ำเป็นไหมเนี่ย
พี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่บ๊อบ
พี่บ๊อบ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่บ๊อบ
โอ้
พี่บ๊อบพี่บ๊อบแถวไหนแถวไหน
เฮ้ย
เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะพี่นะโดนหน้าอย่างงี้
อึดอัดว่ะดูแล้วอึดอัดว่ะเออท่านี้แหละ
ไม่เข้าเลย ไม่เข้า
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เข้าไปเอาดู
อุ้ยอุ้ย
ร้อยนะ
ไอ้กิมจิมึงดูยิ้มยิ้มเลยมีความสุขนะกิมจิมีอะไร
เฮ้ยขอไปฟังนะขอไปฟังวงนัวนะ
กูขอฟังแล้วกูขอตั้งชีวิต เอ็ม เค เป็นมาเป็นมา
โอ้ยโง่
เป็นมา
ไฟนี่มันตีไม่ต่ำกว่าสิบตัวไอ้น้องไม่ไม่สามีสาเหตุที่มึงแพ้
มันไม่มาทำไม
เ
วันนี้ วันนี้อะไรของแกที่ ที่ชนเลยคุยที่ชนเลยคุย
ไปจบไปจบไปจบ
จอยคุยมันแอ๊กไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่างนี้อย่างฟอร์มไอ้เหี้ยแอ๊กไอ้เหี้ย มีแต่คนอื่นไม่มีไอ้เหี้ยกระจอยคุยเยอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไหนกูบอกยังไม่กันเหนือไอ้เหี้ยกระจอยไอ้เหี้ย แล้วไอ้หน้าเหี้ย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 ไอ้หน้าไม่มีหน้าเหี้ยไอ้หน้าเหี้ยไอ้หน้าหวานมือไม่มีไอ้หน้าลอยคุย
ไอ้สัตว์แอคคุยไว้ยับยาอ่อน
ไอ้นายเขาด่ามึงไงหน้าเฮีย ไอ้นายเขาด่ามึง
ขอของานแย่งนะของานแย่งนะตรงนี้ตรงนี้น้องเปาโลน้องเปาโล
ตอนตอนนี้มีใครรถไม่พอไหม
อุ้ย น้องเปาโลลั่นมากเลยครับ
พร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะใครใครรถ อี เอ็ม พี ก็นั่งกับเพื่อนนี่ไปพาว เอายังอ่ะเอายัง
นะไฟนี้เขาพลาดเฉยๆว่ะไปหน้าใหม่
ไม่กลัวกลัวเอาเอารู้รู้กันรู้กันรู้กันเว้ยที่มันเองมันลองลองเชิงเฉยลองเชิงลองเชิง
ไอ้เดี๋ยวตอนนี้พลาดแก๊งมีปืนใหม่อะไรก็บอกเหรอวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่างโง่ไอ้คุยแก๊งกูมีปืนใหม่ก็บอกเดียวไอ้เชี่ยกันน้องไอ้เหี้ยมีแต่ตามฝีมือไม่มีไอ้เชี่ยกระจอกไอ้คุย
หลุดไหลอ่ะมันใจเฮียอะไร
เออไอ้เหี้ยมั่นใจเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์มีแต่ของไอ้เหี้ยฝีมือไม่มีเชี่ยแก๊งกระจอกไอ้คุย
พอแบ็ค
บอกเลยนะถ้าไม่ติดด่าอย่างนี้มันโดนเราเหมือน
ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
โดนชุบออ่ะล่าน
ายนายพี่ไม่โอเคว่ะบอกเขามันบอกว่าถ้าไม่มีแก๊งใหญ่คุมกะลาหัว พี่ไม่โอเคว่ะ
ไม่เดี๋ยวเรามีช้อนนี่พี่
ถ้าบอกพี่ว่าพี่บอมไม่โอเคหรอ จิ้มจิ้มแต่ไม่เทเลยป่ะ
เฮ้ยไอ้ไฮไอ้ไฮไอ้ไฮกลับมาสู้อ่ะไอ้ไฮกลับมาสู้อีกครั้งไอ้ไฮกลับมาสู้อีกครั้ง
เยอะเอาดิ
ไอ้ไฮหรือชัวร์
ยังอยู่ไหม
ถ้ามันมาเร็วกว่านี้มันได้ช็อตชุบ
มึงเกิดมาตายเหรอไอ้เหี้ยโง่มึงเกิดมาตายเหรอไอ้จ่ากูด่ามึงเกิดมาตายเหรอไอ้เหี้ยควาย
ไม่ได้ไปไหนหรอกกูรอศพอ่ะ
สัตว์ไอ้เหี้ยจุบจุบออฟรีไอ้สัตว์ไอ้เด็กขี้ไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้ควายเติมมาสองสามคนนี้เรียกกันนะแก๊งไอ้เด็กขี้ไอ้ควายมึงเป็นควายเลยวะไอ้เหี้ยกาก ขี้ข้ากูไอ้เหี้ยขี้ข้ากูไอ้เหี้ยกาก
อ่ะเป็นคนคนนี้คนเดียวอ่ะสุดยอดว่ะ แกงเสียเวลาไอ้ไอ้คนเดียว
พี่ตามไม่หลบหลบหลบไอ้มีมันเช็ดสับเลยสับเลย
เฮีย เฮีย ไอ้เฮีย
กูติดไอ้เหี้ย
เฮีย
พี่รอเร็วเดี๋ยวพี่มันยืนฝั่งพี่สีแดงเหมือนกัน
เฮียโอมาโดนแดกโดนตังแดก
ใช่เหรอโอมาโดนแดกเหรอ
โอมาโดนแดกโอมาโตแตก
ไอโอมาโตแตกเหรอ
รับอย่างเยอะ โอมาโอมารับไปเท่าไหร่โอมา
เฮียทำเสียงอะไรของมึงอ่ะ
กูโดนแดก
อุ้ยแบ็คไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ะว่าว่ามันไอ้นี่เว้ย
ไปพี่เห็น
มันอ่อนให้ก่อนเว้ย
พี่เห็นกระโดดเวลาพี่ไฮโดนกระชากรอยยิ้มวันนั้นไหมล่ะแบบนั้น
เอออิสเมียอิสเมียนะ
ยังไม่ยังไม่รู้เลย
มันกำลังดูอยู่ต้นต้นเกมเนี่ยเดี๋ยว late game ว่าการนี่ต้นเกมอยู่
โดน เอ็มนิดๆเอง
เฮ้ย
เยอะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า
ดูได้ไงวะ
เชยโดนได้ไง
รอบหน้าก็รับดิ เอ็ม เค เค อ่ะ
โอมารับรับอีกไหมโอมา
มุมแคบด้วยแหละมุมแคบด้วยแหละนายมุมแคบด้วย
ผมว่าเกี่ยวนะ
รอบหน้ามีแก้นะ
มุมแคบด้วยแหละ
เออรับ เอ็ม เค เอาเวลาแทงเวลากล้าไหมกล้าไหมไอ เอ็ม เค ไอ้หนอน
ไอ้เหี้ยเอาเหี้ยอะไรกูเนี่ยเอา
ไอ้ไม่เก่งเหรอ
ไอ้กิมจิมันคือไอ้หนอนเหรอ
กิมจิเอโอบา
ไอ้กันหนอน
เออเราแก๊งเดียวกัน
เออแล้วกูแก๊งเดียวกับมึงนะน้อง
ไอ้เชยโดนได้ไงวะไอ้สัส กูให้ไอ้เหี้ยกูให้ไอ้เหี้ยจะเป็นมันถอนงอกซะหน่อยไอ้สัสเอ้ย ไฟหน้าไฟหน้ามาแน่ไฟหน้า
ไฟหน้าว่ากันไฟหน้าว่ากัน
ไปครับรอย
โอ้ร้อยตั้งร้อยใบพี่เออยังอีกยาว
ไฟหน้าไฟหน้าว่ากันไหมไฟหน้าว่ากัน
ฮะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
อ่ะโอ้โอ้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ย
ขอโทษ
เอ้าเอ้า
เออเสียเสียไม่ใช่เสีย
เอ้า
เอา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 
เอาเอาเฮ้ยอย่ายื้อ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 พี่บ๊อบ
ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลยรีบไปรีบไปดิไม่ต้องขอโทษเลยนะไปดิไปไปไล่เคส
ไปไล่เคสดิ ดีนะถ้าเป็น เอ็ม เค นะ
กูดึงยาว
กูได้ดึงนาน
กูดึงยาว
มันง่วงนอนหรือเปล่า
เยี่ยอยู่ดีมายิงเลย
มันใส่เลย
โอ้โหเมื่อกี้กูยิง
ไม่
ดึงยาว
เฮียรู้แล้วเพราะอะไรพี่บ๊อบลองเหินดิ
ไม่เอาอ่ะ
พอหางผมเนี่ยผมว่าหางมันเหมือนห่อ
เออว่ะเออหางหางชัวร์เลย
หางเฮีย หางเฮียเองดูดิพวกคิดว่าเป็นห่อ